อาหารอัตลักษณ์ชุมชนสร้างสรรค์เป็นโฮมคาเฟ่นะครับวุ้นน้ำผึ้งนะครับเนี่ย
สดชื่นเข้มข้นทำจากใบเมี่ยงนะคะ
แปลกนะเนี่ย
เช่นข้าวซอย
ใบเมี่ยงสด
สดเส้นอุด้ง
เส้นอูด้งอ๋อ
โมจิหยดน้ำดอกเสี้ยวน้ำผึ้งแล้วเราก็หยดลงไปแบบนี้ค่ะ
ครับ
ถ้าคุณได้ทานเมี่ยงคือคุณมาถึงที่นี่แล้ว
อร่อย ต้องลองค่ะพี่
ครับจัดไป ร้อนๆอย่างนี้มาเที่ยวบนดอยกันดีกว่าเราก็เดินทางมาจากเชียงใหม่ทะลุเขตลำปางกันแล้วนะทักทายคนยังสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าพี่เบียร์แค่ก้าวเข้าข้ามตรงนี้ก็เป็นลำปางแล้วนะเจ้า
ครับ โอ้โห
เชียงใหม่เราจะเดินทางไปหมู่บ้านป่าเหมี้ยงนะไปที่
ครับ
หมู่บ้านในป่าใหญ่นะไปที่ซึ่งเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเหมือนกันแต่เราทำไมบอกเคยไปเจ้าไปที่
อ่ะ
เดี๋ยวพาไปชมไปแอวกันเจ้าช่วงนี้ก็จะมีบรรยากาศเย็นๆบนดอยเนาะ
ครับ
หน้าร้อนแบบนี้หาที่เย็นๆแอวกันดีกว่าเจ้า
ใช่แล้ว
เราจะใช้เส้นทางนะจะมี2เส้นทางเจ้าไปที่บางคนเลือกจะไปเส้นทางแม่กำปองก็จะทะลุหมู่บ้านป่าเหมี้ยงเหมือนกันนะ
ครับ
แต่เส้นทางชันแคบมาก แต่วันนี้เราเลือกเส้นทางมาทางเทพเสด็จ มาทางแยกเมืองปานเลี้ยวขวามาเรื่อยๆเจ้า ทะลุเหมือนกันอาจจะเส้นทางยาวกว่ากันไปประมาณ20นาทีเนาะ
รอยต่อระหว่างเชียงใหม่และ ลำปางนะครับมาลุยกันต่อครับอากาศอย่างนี้ต้องเที่ยวบนดอยครับ ส่วนใหญ่ข้างบนนี้ก็จะปลูกกาแฟนะครับ เส้นทางธรรมชาติครับ
ทางก็จะแบบมีสุดบางจุดเนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่อยๆขับแล้วมาระวังแต่ก่อนถนนก็จะกว้างกว่านะคะ เส้นแม่กำปองเนาะแล้วมีอีกเส้นทางหนึ่งเจ้าไปที่ไผ่อยู่ในตัวเมืองลำปางนะไปเส้นแจ้ซ้อนลำปางเส้นพุ่นได้เลยก็จะทะลุหมู่บ้านป่าเหมี้ยงเหมือนกันเจ้าไปที่
อ่ะ อืม
สามทางเลือกนะเจ้าเฮาอยู่ปงกุมเขาก็จะขึ้นได้ทางแม่กำปองกับ เส้นเทพเสด็จเจ้าไปที่ไปเดี๋ยวพาลุยต่อยมาถึงเตื้อ
อันนี้คือครั้งแรกที่เราได้มาเยือนนะครับ
แมน
ขับมาเรื่อยๆก็มีจุดชมวิวนะครับโอ้โหคุณเอี้ยงเป็นไงบ้าง
นี่
ว้าว
มุมกว้างช่วงนี้กับPMเยอะหน่อยนะเจ้าไปทิพย์
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในเขต ตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางและเจ้าไปทิพย์นี่กับจุดชมวิวสวยๆถ้ามามีPMนี่แค่จะ สวยงามมากจะเห็นหมู่บ้านข้างล่างนะ
โอ้โห
เป็นศาลาพักใจนะ
มีหินก้อนใหญ่ๆ
ดูเซลฟี่ ว้าว นี่ บ้านป่าเหมี้ยงเลี้ยวขวาเจ้า
กิวฟินอยู่ฝั่งขวามือนะครับ
อิวฟินก็คือจุดดอยที่ทะลุแม่กำปองไปที่ทางลาดชันที่เราบอกเนาะ
เราก็จะผ่านอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ
ข้าวโพดสี
ข้าวโพดกันอยู่
บ้านป่าเหมี้ยงตรงนี้กะ
เมื่อกี้สอบถามชาวบ้านคือเส้นทางตรงนี้จะทะลุบ้านป่าเหมี้ยงนะครับ
เจ้า
ระหว่างทางก็เจอน้องวัวกินหญ้า มีชาวบ้านเลี้ยงวัวหลายตัวเลย ระหว่างทางก็จะเจอกับอุทยานแจ้ซ้อนนะครับสำหรับท่านที่จะมาเที่ยวก็จะมีเสียค่าบริการนะครับ
จะมีน้ำพุร้อนแช่ไข่เนาะแช่น้ำร้อนแล้วก็
ครับ
น้ำตกแจ้ซ้อนเจ้าไปที่ เที่ยวของจังหวัดลำปางเจ้าแต่เราจะเลยลัดอุทยานไปก็จะแบบมีค่าใช้จ่าย
ซ้ายไปอำเภอเมืองปานขวาไปบ้านป่าเหมี้ยง อีก11 กิโลเมตร ทางเข้าหมู่บ้านแคบชันนะครับต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับ
ระมัดระวัง
โอ้เรามาระวังนิดนึง
เด็กแกตลอดเจ้า
ครับอ๋อเส้นทางนี้ทะลุบ้านแม่กำปอง แต่เราจะไปบ้านป่าเหมี้ยง ทางนี้ก็ต้นไม้ทึบนะครับมีเสียงนกร้องเสียงจิ้งหรีดเรไร ลมเย็นๆนะครับ แจ้ซ้อนไม่ไกลไหวปะล่ะ นี่ป้ายใหญ่ๆ
ลานดอกเสี้ยวเป็นดอกที่ขึ้นชื่อในหมู่บ้านนะวิทิพย์จะเป็นต้นนี้
อ๋อนี่คือ
ต้นข้างหลังแต่ดอกหล่นไปแล้วร่วงไปแล้ว
จุดชมวิวพระอาทิตย์ตกนะครับแต่ว่าเรามาช่วงบ่าย 3นะ ป่าเหมี้ยงปลอดภัยไร้มลพิษถึงแล้วบ้านป่าเหมี้ยงนะครับคุณนี้บอกว่าหิวข้าวซอย
เปิดหรือเปล่าวิธีวันนี้นะธรรมดาลองดูเนาะ
ไม่แน่ใจนะ200 เมตรนะครับข้าวซอยเส้นอุด้งใบเหมี่ยงอ่ะลองดูครับ
น่าดู
จะเปิดไหมเนาะเริ่มหิวแล้วครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เปิดไป
โอ
อ้ยู่ค่ะ แม่บ้านเมืองแก้ว สวยเนาะพี่ทิพย์เนาะ
อาหารอัตลักษณ์ชุมชนสร้างสรรค์ข้าวซอยเส้นอุด้งใบเหมี่ยงอ่ะลองดูครับ
ในหมู่บ้านในหุบเขาเลยนะพี่ทิพย์โอ้โหเดี๋ยวเราตัดสินใจก่อนเนาะจะนอนพักที่นี่หรือกลับตามทางแม่กำปองเนาะ
โอ้โห ได้เลย
เพราะว่าใกล้บ้านเราเหลือเกินมาเส้นนี้ว้าวเปิดก่อน้
โอ ร้านน่ารักมากเนี่ย
เปิดก็ครับเปิดก็เจ้า
เปิดครับมานี่
โอเค
อ๋อโอเคครับ เปิดอยู่เปิดอยู่
ว้าวแค่ลงเป็นร้านก็สวยแล้วนะ
ทำร้านน่ารักมากครับ
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
โอ้ชาใบเหมี่ยงน้ำผึ้งมะนาววุ้นน้ำผึ้งโอ้โห
ทานเป็นข้าวไหมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนลูกค้าเข้ามาเยอะอยู่เนาะ
แต่ที่นี่ข้างบนนี้ก็จะเย็นกว่าข้างล่างแล้วก็ PM น้อยกว่าครึ่งหนึ่งค่ะ
จะ โล่งๆเลยนะ
ใช่
กินข้าวดีกว่า
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาที่เมนูขึ้นชื่อของร้านเลยเจ้า
โอ้ร้านน่ารักมากเลยครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตบอกสามีให้ต้มเส้นก่อน
ต้มเลยสอง
ครับ
สามีค่ะต้มเส้นสองที่นะคะ
ถ้วย
โอ้โห
ไป ที่ล้างมือนะคะที่ผักปลูกเลย
เชิญได้เลยค่ะ
ครับ
ว้าว
โอ้ทำร้านน่ารักมากครับ
สองเป็น แชร์บ้านให้ทุกคนมาเยี่ยมค่ะ
น่ารักมากเลย
อ๋อน่ารักมากเลยครับเนี่ย
ค่ะ มันเป็นโฮมคาเฟ่เราก็อยากทำในบ้าน
ว้า ว
เป็นโฮมคาเฟ่นะครับอ๋อ
ของเก่าด้วยนะนี่
แชร์บ้านให้ ให้ visitor ได้
ครับ
เข้ามาเหมือนมาบ้าน
เปิดกี่ปีแล้วคะ
มี
ใครสักคน
นี่
เตารีด
แล้วก็ มันช่วงหน้าฝนที่แล้วค่ะ
โอ้มี วิวมุมกว้างมุมสูงให้ได้รับชมเนาะ
เสียงนกเนาะ
ครับติดธรรมชาติสุดๆอืม
นะเมนูเครื่องดื่ม ชาวบ้านหาเองนะผึ้งป่านะ
แล้วใช่ค่ะ
ครับ
<laughs>
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารที่เราตั้งใจให้เป็นอาหารอัตลักษณ์ชุมชนสร้างสรรค์ค่ะ
อ่า ใบเมี่ยง
เราเอาใบเมี่ยงของชุมชนมาทำเป็นเส้นอูด้ง
อ๋อโอ้ต้องลองต้องลอง
ค่ะ แล้วก็ทานเราอยากรักษาความเป็นล้านนาก็เลย ทำเป็นข้าวน้ำแกงเป็นข้าวซอย
จัด
แต่ว่าทำน้ำแกงข้าวซอยให้ข้นนิดนึงเพราะว่าเราต้องการทานคล้ายๆกับอูด้งแกงกะหรี่ญี่ปุ่น
อ่า
เป็นเหนือฟิวชั่นค่ะที่บ้านนี้
อืม
รอสักครู่นะคะ
ได้เจ้าโอ้มีของฝากด้วย
ค่ะ
กาแฟ
เรา อันนี้เป็นกาแฟที่เราทำเองเรามีสวนเล็กๆค่ะ
อื ม
แล้วก็อันนี้เป็นน้ำผึ้งต้องขออนุญาตแนะนำ
ชา ว้าว
เราก็จะมันเป็นภูมิปัญญาของพื้นถิ่นนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยเอา ติดเอาไว้ว่าใครเป็นคนทำคนขึ้นหัวหน้าทีมเป็นใคร
จ้ะ โอ้ มีชื่อตัวนะ
อะไรแบบนี้ขึ้นเท่าไหร่แล้วต้นไม้นั้นคืออะไร
<laughs> โอ้โห
แล้วก็เราก็คือไปเฝ้าเขาอะค่ะ
ค่ะ
พอตอนเย็นเราก็เอาไก่ไป5ตัวแล้วเราก็ไปทำพิธีบวงสรวง
อ๋อ
เพราะเราจะเลือกต้นที่เราจะไม่ใช้แบบถ้าเป็นน้ำผึ้งป่ามากๆเนี่ยนายพรานเขาออกไปถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนบางทีมันไม่แก่มั่งแก่มั่งอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะค่ะ
เขาก็ต้องเอามา
ค่ะ
อันนี้มันคือต้นที่เหมือนมันมีเจ้าของแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่อุทยานเขาให้เข้าไปทำกินได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็สามารถจะว่าต้นนี้ทั้งต้นเราจองแล้วรอให้มันแก่ก่อนแล้วเราก็เอาออกมาแล้วก็มาหยดที่หน้าบ้าน
อืม
โอ้โห
อืม
ช่วงน้ำผึ้งนะช่วงนี้ก็ช่วงน้ำผึ้งเนาะ
ใช่ค่ะเที่ยงคืนแล้วก็ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ของปีนี้นะคะเพราะว่าของปีนี้เนี่ยดูแล้วมันยังไม่ได้ที่ค่ะอาจจะต้องเลยสงกรานต์ไป
อ่า อีกแป๊บหนึ่ง สักพัก ค่ะ
ค่ะถึงจะ
ครับ
ขอบคุณค่
ได้
ขอบคุณมากครับ
ะ
ค่ะ
น
โอ้ค่า PM ข้างบนนี้
ี่ 55เองนะไปที่บ้านเราก็100กว่า 200นะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ต้องกลัว
ครับ
PM นะคะถ้าอยากหนี PM ต้องขึ้นมาหมู่บ้านป่าเหมี้ยงนี่เลยนะคะโฮมสเตย์พี่เขาบอกว่ามี26กว่าที่นะ
โอ้
จัดไปเลือกได้ตามใจชอบเนอกแนวไหนติดลำธารเกือบทุกที่เนาะ
เดี๋ยวพี่พาไปบ้านที่ติดลำธาร
ว้าวจัดไป
เป็นบ้านเป็นหมู่บ้านป่าต้นน้ำ
เป็นหมู่บ้านต้นน้ำเลยนะคะ
อืม
ที่ลงไปเลี้ยง ชาวบ้านข้างล่างนะคะรวมถึงบ้านเราด้วยนะพี่ทิวนะ ค่ะ
อืมครับ วุ้นน้ำผึ้งนะครับเนี่ย ผสมกับชาใช่ไหม
ชาขึ้นชื่อของหมู่บ้าน
ครับ
น้ำผึ้งก็คือน้ำผึ้งที่ชาวบ้านอะไปเก็บเองเลยนะพี่ทิพย์
ครับ
น้ำผึ้งป่านะคะ
อืม
สวยงามกับยอดชา
โอ
ลองชิม้ลองชิม
อ่ะลองดูครับลองดู
อืม
เป็นไงเอ่ย
สดชื่นเข้มข้น พี่เขาบอกว่าชานี่ทำจาก ใบเหมี่ยงใช่ไหมคะ
ใช่
สกัดจากใบเหมี่ยงนะพี่ทิพย์ชาที่เรากิน
อ๋อ
อร่อยกลมกล่อมเปรี้ยวนิดๆหอม หอมน้ำผึ้ง อืม สดชื่น <laughs> ถูกใจ
ลองชิมวุ้นน้ำผึ้งหน่อย
ตอนแรกอาจจะกินก็ตรงก๋วยเตี๋ยวชิวๆร้านไหนมีกับข้าวก็กินไปมาเจอร้านนี้
เด่นเลยนะ
เด่นเป็นสง่าแต่ถ้าเรามาฝั่งแม่กำปองก็จะอยู่สุดเนาะ
ครับ
สุดหมู่บ้านใช่ไหมคะฝั่งนี้
ใช่อยู่ตรงนี้สุดหมู่บ้าน
ห่างจากแม่กำปอง10 กิโลค่ะ
GPS ถึงใช่ไหมคะร้านนี้
โอ้
ใช่ค่ะ
ว้าว
GPS
เป็นไงบ้าง
กรุบกรุบหอมน้ำผึ้ง มุวุ้นนี่ก็น้ำผึ้งแท้นะคะไม่ใช่
อ่ะลองดูคนนี้ยังกินแบบน่ากินน่าทานมากลองดูครับ
ต้องเติมแก้เมารส สุดยอด
อืม ใช่ใช่ รสชาติเฉพาะตัวของเขาเลย
หอมชาเข้ม
อืม ได้ความฝาดของชานิดๆแล้วก็ความหวานของน้ำผึ้งนะครับ อยากชิมวุ้นหน่อยวุ้นน้ำผึ้ง
นั่นเลยอันใหญ่เลยที่มีรูปผึ้งอ่ะ
อืม
โดนใจ
อร่อยฮะ โหคุณเอี้ยงนี่ก็คือ
นี่เส้นข้าวซอยที่ทำจากใบเมี่ยงนะคะ
ครับ
ทำเป็นเส้นแบบนี้นะคะเส้นอุด้งกินง่ายแล้วก็
โอ้เส้นอุด้งทำจากใบเมี่ยงเลยนะ
ค่ะ นี
ว้าวโอ้นี่ถือว่าแปลกเลยเนี่ย
่ เส้นข้าวซอย
ครับ
ออกแบบมาเป็น ถ้วยนี้อลังการไหมพี่ทิพย์ สวยเนาะ
ว้าว ครับ
โอ้รายละเอียด ว้าว
อ๋ออุด้งแบบญี่ปุ่นเลยนะครับโอ้โหเอามาประยุกต์ใหม่นะครับ
อันนี้ไม่ได้นัดกันมานะคะไม่ได้นัดกับเจ้าของร้านนะ
ทำให้ ครับ
มาเจอโดยบังเอิญบนดอยแล้วก็เป็นร้านที่แบบมันน่าเชื่อจะได้มากินของดีแบบนี้เนาะ ลองดู
เข้าสู่ใบเมี่ยงยุคใหม่เลยนะเนี่ยครับ
จัดไปคนละถ้วยเลยค่ะพี่ทิพย์เนาะ
ครับ ว้าวลองดูครับคุณนี้ครับ
พี่ทิพย์ชิมเส้นก่อนเลยโอ้
อันนี้คือครั้งแรกนะ
นุ่มๆ
เป็นไงบ้างครับ
นุ่มๆกรึบๆ กินง่าย อันนี้ใบเมี่ยงสดหรือว่าใบเมี่ยงที่หมักแล้วค่ะ
ใบเมี่ยงสด
ใบเมี่ยงสด
เรามาผสมกับแป้งมาเป็นเส้นอุด้งอ๋อ
เส้นอุด้งค่ะ อร่อย น้ำข้าวซอยเข้มข้นมาก
ปกติใบเมี่ยงนี้เราก็จะเป็นเมนูแบบ ล้านนาเป็นซ่าใบเมี่ยงอะไรอย่างนี้นะครับ
ซ่าใบเมี่ยง ใส่ปลากระป๋อง
ใช่ แต่รอบเนี้ยเอามาประยุกต์ใหม่
อันนี้ เป็นเมนูเหนือผสม
ญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นเลยนะคะ
ต่างชาติเลยนะครับผสมผสานกันโอ้โหเพิ่มมูลค่า ให้กับวัตถุดิบ
อร่อยมากล้ำขนาดเจ้ามาที่มาชิมด้วยกัน
เส้นอุด้งทำจากเมี่ยงนะโอ้โห ใบเมี่ยง
นุ่มเนาะ น้ำเข้มข้น สุดๆ
มีความนุ่มของแป้งนะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนผสมของชาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ปรุงรสชาติ
นัว
น้ำข้าวซอยนี่คือ
น้ำต้องข้นนะเพราะว่าเส้นอูด้งเขาเป็นเส้นใหญ่แบบนี้
เข้มข้นนะ นี่หนีไม่ออกแล้วครับ
หนีไม่ออกกับร้านนี้ละ
ใช่ ร้านคุณพี่นี่ตาตึงใจมากครับ
<laughs> คุณพี่ไม่ คุณพี่ไม่ให้ไปไหนละเดี๋ยวจะเสิร์ฟโอมากาเสะอีกอุ้ย ค่ะลุยต้องมาต้องมา
อร่อยมาก
ถ้าเรามาจากทางแม่กำปองร้านจะอยู่ท้ายหมู่บ้าน
เราต้องช่วยกันรักษาเมี่ยงให้คงอยู่
จัดไปค่ะ
ครับ
ถ้าเด็กรุ่นใหม่ทานได้เมี่ยงจะอยู่อีกนาน
ครับ อันนี้คือ มิติใหม่ของ วัตถุดิบจากเมี่ยงเนาะครับ
อร่อยต้องเติมน้ำตาลหน่อยนึง
ครับ
กับมะนาวหน่อยนึง
โอ้พี่เอจัด
ค่ะ
ของหวาน
เมนูของหวานนั่นก็คืออะไรครับเนี่ย
ค่ะโมจิหยดน้ำดอกเสี้ยวน้ำผึ้งค่ะ
ว้าว
เราหมักน้ำผึ้งนะคะกับดอกเสี้ยวไว้เมื่อปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็เอามาใช้ปีนี้นะคะ
โอ้
ก็คือเอากลีบดอกที่เราหมักน้ำผึ้งไว้ค่ะ
โห
นี่คือกลีบดอกแล้วก็ทำเป็นโมจิหยดน้ำนะคะ
ว้าว
อันนี้ค่ะ
สวยสวยมากเลยอ่ะครับ
เวลาเราทานนะคะเราก็จะเอาดอกเสี้ยวที่เราหมักน้ำผึ้งไว้ค่ะที่เป็นน้ำผึ้งของหมู่บ้านนะคะ
ครับ
หมักเอาไว้1ปีแล้วเราก็หยดลงไปแบบนี้ค่ะ
โอ้
ทาน เมนูนี้นะคะทำมาเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลดอกเสี้ยวบาน
อ
ของหมู่บ้านป่าเหมี้ยงค่ะ
ืม ครับ
พี่เอไม่ธรรมดา
<laughs> นี่ถ้าเกิดว่าดอกเสี้ยวบานนะคะจะให้นั่งทานใต้ต้นเสี้ยวนะคะ
อื
<laughs> แล้วก็จะได้กลิ่นดอกเสี้ยวไป
ม
อ๋อ
จะได้บรรยากาศเลยนะ
ด้วย ได้บรรยากาศมากๆค่ะ
หนีมา ช้าไปนิดนึง
โอเค
โอ้
สุขสันต์เทศกาลดอกเสี้ยวบานนะค
เสิร์ฟ ขอบคุณเจ้า
ครับขอบคุณ
ะ
พี่เอขอบคุณค่ะ
มากครับพี่โอ้โห นี่ครับ
มาป่ามาดอยไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้เลยนะพี่ทิพย์นะ
แบบนี้นะ อันนี้คือถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยเนาะ
เซอร์ไพรส์มาก
ครับ
ดึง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 
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้านักท่องเที่ยวมานี่จะมีเมนูนี้อีกไหมครับเนี่ย
ก็มีเมนูนี้แต่คงไม่มีดอกเสี้ยวสดแล้ว
ดอกเสี้ยวประดับประดา
อ๋อนี่
เพราะว่าพี่หมักน้ำผึ้งไว้ให้
แสดงว่าพวกผมนี่คือยัง
น้ำผึ้งดอกเสี้ยว
ทันอยู่
ทานอยู
ยังทันอยู่
<laughs> โอเค่เรา
จัดไป
เป็นสุดท้ายแล้วมั้งคะ
สุดท้ายของดอกเสี้ยวแล้ว
ครั้งสุดท้ายของดอก
เรายัง
เราโชคดีมากเลย
เสี้ยวแล้ว
โชคปีนี้เราโชคดีนะ
โอ้ดีใจนะช่อง Beerทริปนะครับ
ยังทันสุขสันต์เทศกาลดอกเสี้ยวบานค่ะ
ครับ
นะเดี๋ยวเรามาชิมกัน
ครับ
น้ำผึ้งก็จะมีกลิ่นดอกเสี้ยวค่ะ
นี่
ลองทานน้ำผึ้งกลิ่นดอกเสี้ยวแล้วก็ทานกับ
หอม พี่เอว่า
โมจิ
ช่วงก่อนดอกเสี้ยวบานนี่กลิ่นส่งกลิ่นหอมเราต้องไปกินใต้ต้นแต่ตอนนี้ไปหมดแล้วค่ะ
ใช่ ดอกเสี้ยวบานมาจะหอมไปทั้งป่าเลยค่ะ
ชิม
อ่ะลองดูครับ ครั้งแรกนะไม่เคยกินนะครับ
มาชิม
อ่ะลองดู
กินเลยดีกว่า เย็นๆสดชื่นเนาะ พี่ที่มาชิม
ครับ
นี่มีความหอมหวานหมักน้ำผึ้ง
ครับ
โอ้โหของดีในป่าใหญ่
ไม่น่าเชื่อนะ
เราก็มาทางอ้อมซะด้วยเราก็มาเจออยู่ร้านแรกเลยต้นหมู่บ้านเลย โห มาไปที่มาชิมเจ้า
คุ้มค่ากับการมาเยือนนะครับ
ค่ะ
เห็นเขาเรียกกินแล้วแบบ
เย็นสดชื่น
อยากลองดูครับเนี่ย
พี่เอ๋วันธรรมดานะเนี่ย
ครับ
ใช่ได้อยู่ค่ะทันอยู่
อื ม
เย็นสดชื่นเนาะ
อืม
อันนี้หอมน้ำผึ้ง
เป็นเยลลี่แล้วก็หอมน้ำผึ้งมีกลิ่นดอกไม้อืม
ลงตัวเนาะ
อืม
ดมดม
อืม ดอกซิ่วก็หอมด้วย
หอมมากกินได้นะเนี่ยกิน
อันนี้คือเซอร์ไพรส์มากอะนะครับ
เซอร์ไพรส์
อืม
เซอร์ไพรส์ พี่เอกก็เคยดูคลิปเราด้วยเนาะสมัยเราไปลุยชนเผ่า
ใช่เป็นแฟนกันอยู่ค่ะ
ครับดีใจมาก
มาเจอกันบนนี้แล้วพี่เอกก็เปิดร้านแบบนี้
ชนเผ่า
เป็นร้านที่อยู่ในป่าในเขาที่แบบมีเมนูแบบเนาะบ่ธรรมดานะ
ๆใช่ อยากให้มาลอง
โอมากาเสะอย่างเงี้ย
ใช่ <coughs> คิดว่าน่าจะชอบกันแน่นอนเนาะอืม
อูด้งข้าวซอยเส้นใบเหมี้ยงเงี้ยเอาโทรอย่างนี้เลยค่ะต้องมาลองต้องมาลองโทรมาก่อนก็ได้จองมาก่อน
อย่าลืมเพจให้เนาะ
พี่เอกจะได้เตรียมเมนูเด็ดๆให้กิน
มีเพจมีเบอร์โทรให้นะครับนะ
ค่ะ
ครับ
อยากให้ทานเมี่ยงกันนะคะ เพราะว่าเมี่ยงเนี่ยนะคะมีโปรไบโอติกมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาวิจัยแล้วพบว่ามีโปรไบโอติกมีแลคโตบาซิลัสถึง
ครับ
14 ชนิด
ครับ
มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะคะ
อื ม
ถ้าเราเคยทานพวกคอมบูชาอะค่ะ มันจะคล้ายๆกัน กลิ่นก็คล้ายๆกันนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นภูมิปัญญาที่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเนี่ยส่งผ่านมาให้เรา 200 ปีแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าเราช่วยกันอนุรักษ์ไว้แล้วก็ทานนะคะ
โอ้พี่แอมมาประยุกต์แบบให้เข้ากับทันสมัยมากเลยอ่ะจะเห็นแต่ในท้องตลาดที่เป็นก้อนๆนะครับเนาะแต่พี่เอ
แล้วก็ทานได้ ค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็หยิบเกลือยัดใส่ไปใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นโอมากาเสะเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวตอนเนี้ยประยุกต์นะ
ใช่ค่ะ เราก็เปิด ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าข้างในมีอะไรบ้าง
นี่อะไรคะ
เสิร์ฟอันนี้เป็นมะพร้าวคั่วกับน้ำตาลค่ะ
อ๋อมะพร้าวคั่ว
จะเป็นมะพร้าวคั่วใส่น้ำตาลลงไปคั่วให้มันหอมค่ะ
ครับ
ให้ความมันความหวานแล้วก็ความหอม ถั่วนี่ก็ช่วยของความมันนะคะ
ครับอืม
ตัวเมี่ยงเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวฝาดอยู่นะคะ มันมีเปรี้ยวฝาดมันหวานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เพิ่มรสชาติซ่าๆนิดนึง แล้วก็เปรี้ยวๆนิดนึงด้วยขิงดอง
อื
นะคะ
อ๋อนี่ไงขิง
ม
เป็นขิงดองแบบญี่ปุ่นมันก็จะไม่ค่อยรู้สึกว่าเผ็ดสักเท่าไหร่
ดอง
อื
ครับ
นะคะ มันลดทอนความเผ็ดลงไป
ม
ก็อร่อยเปรี้ยวหวานนะคะ เป็น3รส นี่ค่ะ
อืมหน้าตาดูดีมากเลย
ใส่แบบนี้ใช
ค่ะโอมากาเสะ
ค่รับ
พอหน้าตาดูดีเนี่ย ก็ทำให้คนอยากทานขึ้นไปอย่างหนึ่งละ
ครับ
เมี่ยงก็จะได้อยู่กันได้นะคะ ยังคงอยู่
อืมแนะนำให้ลองทานกันได้นะครับ
อื ม
มาที่นี่นะคะ เราต้องทานเมี่ยง เพราะว่าหมู่บ้านชื่อว่าบ้านป่าเหมี้ยงค่ะ
ครับ
ถ้าคุณได้ทานเมี่ยงคือคุณมาถึงที่นี่แล้ว <laughs> เรามาถึงแล้ว
อ่าเรามาถึงแล้วนะครับ
แล้วก็มันมีประโยชน์ด้วยค่ะ
ว้าว
อ่า
ครับ
ดีกับร่างกายด้วย เดี๋ยวเราทานกันนะคะ
ครับโอ้โหคุณเอี้ยงลองดูครับ
จ้า มาจากโอมากาเสะเมี่ยง ครั้งแรกในชีวิต
ครับ
ในการกินเมี่ยงแบบนี้แล้วก็เมี่ยงแบบปกติก็ไม่กิน มาเราจะมากินเมี่ยงแบบนี้เพราะว่ากินง่ายหรือเปล่าคนพี่เอบอกว่าสีสันสวยงาม
ครับ
รสชาติดีกว่าเมี่ยงธรรมดานะคะลอง
อ่ะลองดู
บอกกินคำเดียวจบ
เลยค่ะ
อืม
อืม
ว้าว
อือหือพี่ทิพย์
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนใจเย็น
แกงง่วงเลยนะคะเมี่ยงนี่นะสรรพคุณ
ครับ ปกติเป็นของกินของคนโบราณโบราณคนเฒ่าคนแก่นะแต่พอมาประยุกต์แบบนี้ปุ๊บโอ้โหวัยรุ่น อย่างเราต้องลอง
อร่อย ทิพย์
<laughs> ครับ
อร่อย ต้องลองค่ะพี่ทิพย์
ครับจัดไปครับ
ล้ำขนาด
ต้องลอง
ล้ำขนาดเจ้า โปรยเข้าปากหมดเลย โอมากาเสะต้องกินคำเดียวหมดนะ
ว้าว ได้ความหวานได้ความมัน บวกกับความฝาดของเมี่ยงนิดๆ
ลงตัวเนาะ
ลงตัวเลยอ่ะ เมนูนี้ต้องลองครับ ขึ้นชื่อว่าหมู่บ้านป่าเหมี้ยงก็ต้องมากินเมี่ยงนะครับเสร็จแล้วมาถึงแล้ว
คล้ายๆเมี่ยงคำ ที่เขาขายตามถนนคนเดินน่ะ
ใช่ใช่ใช่รสชาติคล้ายกัน
แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบใบเหมี้ยงหมักสูตรพิเศษของพี่เอนะ
ครับ
ใครสนใจโทรมาก่อนนะคะพี่เผื่อพี่เอเตรียมวัตถุดิบเนาะ
ใช่แล้ว
ต้องมาลองนะเจ้า
โอ้โหคุณเอี้ยงเป็นไงมั่งอิ่มอร่อยแล้วนะวันนี้เนาะครับ
อิ่มจุกๆไปเลยเจ้าไปที่
ครับ
ตอนแรกหิวข้าวขึ้นมาเนี่ยกินอะไรดีเนาะบนนี้เนาะ
ครับ
มาเจอร้านพี่เอเลย จอดเลยแล้วก็เจอพี่เอคนงามเลยเจ้าคุยเก่งด้วย
โอ้โหขอบคุณพี่เอมากๆใช่ได้
ขอบคุณมากค่ะ
ให้ความรู้แล้วก็มาประยุกต์เมนูแบบท้องถิ่นให้เข้ากับยุคสมัยนะครับนะขอบอกว่าไม่ธรรมดาจริงอยากให้ลองเนาะ
เขาบอกว่าไม่มีที่ไหนให้กินนะ
ใช่
<laughs> ต้องมาลองร้านพี่เอนะห่างไม่กระปองนิดเดียวเอง
ครับ
ขึ้นมาประมาณ10 กิโลเองก็ถึงร้านพี่เอละ
เดี๋ยวให้พี่เอฝากร้านนิดนึงนะครับ
ฝากร้านหน่อย
ก็ฝากนะคะร้านใบเหมี้ยง คาเฟ่แอนด์บิสโทรค่ะเราเป็นร้านอาหารอัตลักษณ์ชุมชนสร้างสรรค์ เราใช้วัตถุดิบท้องถิ่นนะคะมาทำให้เป็นเมนูใหม่ๆ create ใหม่ๆค่ะอยากให้มาลองกันมาช่วยสนับสนุนทำให้เมี่ยงของบ้านป่าเหมี้ยงค่ะยังคงอยู่นะคะช่วยกันอนุรักษ์เมี่ยงอนุรักษ์ป่าด้วยกันนะคะเชิญ
โอ้โห
ยอด
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่เอคร
ขอบคุณเจ้าพี่เอัเจ้า
บ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อิ่มอร่อยไปเดินย่อยกัน